ครับสวัสดีครับนพรนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นเวลา หกโมงเช้านะครับ เดี๋ยวเราก็จะออกเดินทางไป กรุงเทพนะครับ วันนี้เราจะไปแถวบางขุนเทียนนะครับ เราจะไปดูว่าเจ้า Mazda ครับ ซี เอ็กซ์ สาม ครับว่าจะ จากมวกเหล็กไปกลับนะครับ ไปบางขุนเทียนจะใช้น้ำมันไปกี่ลิตรนะครับ เป็นเงินเท่าไหร่นะครับ ก็อันนี้จะเป็น ซี เอ็กซ์ สาม นะครับ ก็จะเป็นรถคันเล็กนะครับ เครื่อง สองพัน นะครับ เบนซินนะครับ วันนี้เราจะไป บางขุนเทียนนะครับแล้วเราก็จะเติมน้ำมัน แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า นะครับ เราเติมน้ำมันมาแล้วจาก หินกองนะครับ จากหินกองมามวกเหล็กประมาณ ห้าสิบกว่าโลนะครับ เราเติมน้ำมันมาแล้ว เรา ก็จะ reset ศูนย์จากที่บ้านนะครับ เราไม่ reset ศูนย์จากที่ปั๊มนะครับ นะครับหกโมงเช้าครับของวันศุกร์นะครับ เช้าวันศุกร์ครับ นะครับพอเลขมาอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า โลนะครับ เรา reset ศูนย์ที่บ้านนะครับนะครับ reset ศูนย์แล้ว เอ บี นะครับ reset ศูนย์เรียบร้อย นะครับ ก็ reset ศูนย์จากที่บ้านนะครับเดี๋ยวเราก็ ก็เดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปบางขุนเทียนนะครับ วันนี้เราไปกันสองท่านนะครับ ว่าเราจะใช้น้ำมันไปกี่ลิตร เป็นเงินเท่าไหร่นะครับ ก็ออกเดินทางก่อนนะครับ ครับแล้วก็ออกเดินทางแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นเวลาหกโมงยี่สิบนาทีนะครับ ก็นี่อากาศดีครับฝนตกเมื่อคืนครับ ก็บรรยากาศดี นอนหลับสบาย ช่วงนี้ก็ช่วงหน้าฝนนะครับ ฝนตกเกือบทุกวัน ก็บรรยากาศช่วงเช้าครับก็จะเห็นไอหมอกครับอยู่ด้านหน้าเรานะครับ โอ้สวยครับดูไอหมอกด้านหน้าแล้วครับ อ๋อนี่วานนี้เราเมื่อคืนฝนมันตกครับก็เราก็จะเห็นไอหมอก โอ้บรรยากาศดีจ้ามวกเหล็กบรรยากาศดีครับช่วงนี้หน้าฝน
สวยอย่างนี้นี่เองเนาะพี่พ่อเนาะ
ใช่
มอเตอร์พีช อ่าได้ เนาะ เดี๋ยวแล้ว แต่ผมว่ายังไงรถญี่ปุ่นก็ มาตรฐาน พระรามเก้า ถามได้ไหม ว่างมากนะพี่ สวยอะ สี่ร้อย ห้าร้อยห้าสิบสี่พี่
อืมเยอะ เยอะอยู่เยอะอยู่
แปดสามศูนย์สาม
อ่า
โอ้ย ราคามือสองมันก็ลง
ก็เดี๋ยวเราจะไปเติมน้ำมันนะครับ อ๋อวันนี้รถเยอะครับ ก็เดี๋ยวเราต้องรอคิวนิดนึงครับ รถค่อนข้างเยอะ ก็เรากำลังเรากำลังจะเติมน้ำมันนะครับแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้านะครับ ครับเราก็เติมไป เก้าร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ ได้ ยี่สิบห้า ลิตรจุดหนึ่งแปดนะครับ ลิตรละ สามสิบแปด บาท ห้าสิบสอง สตางค์ครับแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า นะครับ ครับเราก็เติมน้ำมันเต็มถังแล้วนะครับ เนี่ยครับ อ่าเติมมันเต็มถังเรียบร้อยนะครับ เราก็เติมแล้วนะครับ น้ำมันเต็มถัง เก้าร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ ได้ ยี่สิบ ห้า ลิตรจุดหนึ่งแปดนะครับ ลิตรละ สามสิบแปด บาทจุดห้าสองนะครับ เป็นเงิน เก้าร้อย บาท อ่า น้ำมันเราเติมเต็มถังแล้วนะครับ เนี่ยครับ อ่า เลขไมล์อยู่ที่ อ่า สามร้อย สี่สิบเก้า โลนะครับ เนี่ยครับก็เลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่นแปดพันสามร้อยยี่สิบห้า โลนะครับ น้ำมันเราเติมเต็มถัง อ่าก็วันนี้ปั๊มเมื่อวานเราเติมที่ปั๊มบางจากตรงหินกองนะครับ เราเติมที่ปั๊มบางจากหินกองเต็มถัง เราวิ่งจากหินกองมาที่มวกเหล็กมาที่บ้านนะครับ ประมาณ ห้าสิบกว่าโลนะครับ อันนี้เราไม่ได้นับนะครับ เรา reset ศูนย์จาก อ่ามวกเหล็กครับ อ่าไปบางขุนเทียนเข้ากรุงเทพบางขุนเทียนครับ ก็วันนี้เราวิ่งความเร็วไม่เกิน หนึ่งร้อยสิบ นะครับ วันนี้ก็มี หนึ่งร้อยยี่สิบ มั่งนิดหน่อยนะครับ ตอนมากหลักๆก็วิ่งอยู่ หนึ่งร้อยสิบ แล้วก็ แปดสิบ เก้าสิบ ว่าวันนี้ฝนตกอ่าทั้งขาไปขากลับก็ความเร็วก็วิ่งได้แค่ประมาณ เจ็ดสิบ แปดสิบ นะครับทำความเร็วไม่ได้ แล้วก็มีช่วงรถติดในกทม แล้วก็รถติดแถววังน้อยนะครับ ขากลับอ่าก็ วันนี้เราก็ทำได้อ่า สามร้อยสี่สิบเก้า โลหรือ สามร้อยห้าสิบ โล ถ้าไม่นับ อ่าเมื่อวานเราวิ่งจากปั๊มมาที่บ้าน ห้าสิบ โล ก็วันนี้โดยรวมเราก็วิ่งไป สี่ร้อย โล แต่เรานับวันนี้เราวิ่งไปแค่ สามร้อยกว่าโล น้ำมันเรา เก้าร้อย บาทนะครับ เก้าร้อยเจ็ดสิบ บาท อ่า ใช้น้ำมันไป วันนี้รวมๆก็ อ่า ยี่สิบห้า ลิตรจุดหนึ่งแปดนะครับ เป็นเงิน เก้าร้อยเจ็ดสิบ บาท ก็ทริปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ ฝากขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยนะครับ สวัสดีครับ